HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีคุณเสมาบุญนาคค่ะ
สวัสดีครับคุณวรยาสวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจสร้อยทุกท่านครับ
<laughs> เล่นตัวเก่งเนี่ยรอนานหลายท่านมารอกันนานเหลือเกินคุณเล่นตัวนะเดี๋ยวนี้
เล่นตัวอะไรเพิ่งออกมาจากห้องประชุมเนี่ยเล่นตัวอะไรคุณวรยานี่มันนั่งรอตั้งนานแล้วเมื่อไหร่คุณวรยาจะเข้าสักทีนะ
แหม ดิฉันเข้ามาก่อนนะ
เข้ามาก่อนอะไรผมมานั่งรอตั้งนานแล้วเนี่ยคุณไม่เรียกสักทีเนี่ยจนข้างนอกเขาคีย์ว่าพร้อมครับแล้วเนี่ยคุณถึงจะมาเรียกเนี่ย
คุณ
นี่มานั่งรอตั้งนานเลยเนี่ยออกมาจากห้องประชุมตั้งนานแล้วเนี่ยไม่ยอมเรียกสักทีเนี่ย
โอ้ ไม่มีช่องว่างให้เถียงเลยเหรอไม่มีช่องว่างตรงไหนเลยเหรอเนี่ยโอ้
สวัสดีทักทายหลายๆท่านนะครับมารอกันแล้วนะครับสวัสดีคุณกระปุกแดงน้องอุ่นใจครับบอกว่าสวัสดียามบ่ายคุณเสมาคุณเจี๊ยบ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ถนนเทพรักษ์นะครับอยู่ที่สมุทรปราการ33องศามีเมฆเป็นส่วนมากนะ
ค่ะ ร้อนร้อนนะช่วงนี้ร้อนจริงๆนะตอนนี้คลองเตย32องศาเซลเซียสนะคะ
ครับ ฮะคุณปลั๊กนะบอกว่าคุณเสมาเป็นแฟนคลับ Taylor Swift หรือเปล่านะครับเมื่อเช้า Super Bowl มันมากเลยโอ้ขอบคุณมากนะครับคุณปลั๊กนะฮะสำหรับข้อมูลนะฮะก็น่าจะได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคุณปลั๊กนะสำหรับ
อื ม
Super Bowl ใช่ไหมคุณชูเกียรตินะบอกว่าสวัสดีดีเจเจี๊ยบเสมา HEY TRAFFIC ทักทายมาทุกท่านที่จสร้อยขอให้มีความสุขสมหวังครับ
อืม ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณกัญญาบอกว่าคุณเสมามาไหมคะมาครับผม
มาสายค่ะ
มาเร็วตลอดไม่เคยมาสายคุณชยานิตบอกว่าสวัสดีคุณวรยาคุณเสมาค่ะไม่มีบุตรหลานให้ไปรับแต่มารอคุณเสมาสุดหล่อค่ะโอ้โห
โอ้ยแหมอ่านแล้วยิ้มกุ้มกริ่มกุ้มกริ่มเหลือเกิ
ดีทำดีมากครับคุณชยานิตคุณทำดีมากหลังจากคุณหายไปหลายวันนะฮะ
น เออได้แต่ว่าคุณชยานิดเนี่ยถูกใจดิฉันนะคุณเสมาคะนี่มันคุณวรยานะไม่ใช่ดีเจออ่างทำไมต้องอารมณ์เสียด้วยอ่ะ
วันนี้ เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะทุกคนพูดถึงออ่างอีกแล้วนะ ข้อความดีๆไม่ยอมอ่านหรอกคุณวรยาเนี่ย
ออ่างก็มันอาจจะเป็นอัชราพรอัชราอะไรแบบนี้ก็ได้นี่โอ้ทำไม
นี่คุณเล่นถึงบอสเลยเหรอฮะคุณเล่นถึงบอสเลยเหรอบอสฟังอยู่ไหมครับเนี่ยฮะ
เนี่ย
เล่นถึงบอสเลยนะ
เรื่องดีๆไม่ค่อยชมกันหรอกไม่ค่อยพูดถึงหรอก
เนี่ยข้อความดีๆอ่านบ้างเนี่ยที่คุณชยานี่ก็พิมพ์มาเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้หล่อเข้มอีกแล้ว
ปรบมือปรบมือปรบมือ
เข้มโดนใจ คุณลูกเจ้าพ่ออิงเจียสวัสดีนะครับบอกว่าโกโบริทะเลาะกับอังสุมาลินเหรออุ้ยไม่เอาดิผมรู้ตอนจบแล้วอะคู่กรรมอะคุณยังจะให้ผมเป็นโกโบริอีกเหรอ
ไม่ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือคู่เวรคู่กรรม
<laughs> คู่เวรคู่กรรม
คู่เวรคู่กรรมจริงๆคือจะพิมพ์แบบนั้นแต่ว่าไม่กล้าพิมพ์โดยตรงไงก็เลยเป็นโกโบริทะเลาะกับอังสุมาริน
หรือว่า หรือว่าเข้าใจง่ายๆก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ คู่เวรกรรม นะฮะที่ทำด้วยกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน
ดิฉันก็งงมากเลยแต่ก่อนเนี่ยพี่เจี๊ยบคะพี่เจี๊ยบเดี๋ยวนี้ได้แบบเถียงแบบไม่มีช่องว่างให้ดิฉันได้เข้าไปเลยจริงๆ
คู่เวรคู่กรรมอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้เรียกว่าเถียงนะคะเขาเรียกว่าออกความคิดเห็น
เรียกว่าอธิบายอย่างเงี้ยหรอโอ้
เขาเรียกว่าอธิบายให้ชัดเจน
ประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ขอไปรอที่ทางช้างเผือกก่อนนะคะ
<laughs> ไปรอเลยเหรอ
เดี๋ยวสิเพิ่งเริ่มรายการนี่คุณจะไปรอที่ทางช้างเผือกแล้วเหรอใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบไปนะครับอยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อนช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะคุณวรยาเบอร์อะไรนะ
ค่ะ <laughs> เนี่ยไม่ทำงานหลายวันก็เงี้ยนะหยุดแค่เสาร์อาทิตย์แค่เนี้ยจำเบอร์ของออฟฟิศไม่ได้
1137หรือดอกจัน1808โทรฟรีถ้าคุณใช้เครือข่าย AIS dtac True Move ครับผม
ค่ะ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมไม่
คนอะไรล้อหล่อ
ลืม ไม่ลืมไม่เลือนเหมือนเดือนคู่ฟ้าแล้วจะเงียบทำไมให้ผมเขินเนี่ย คุณก็พูด
ดิฉันอยากฟังนี่ทุกคนเดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะเข้าสู่ไอ้เรื่องของจราจรดิฉันจำได้คุณเคยบอกดิฉันว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยอยากจะเป็นนักร้องด้วยใช่ไหม
จะเงียบ ไม่ได้เคยอยากจะเป็นนักร้องเมื่อก่อนเคยเกือบจะได้ไปเป็นนักร้อง
เกือบจะเป็นนักร้องนะนักร้องสไตล์อะไรอ่ะ
ใช่ใช่ ลูกทุ่ง
จริงเหรอจริงเหรอเอ้ยแสดงว่าเอ้ยเก่งอ่ะ
จริง แต่เมื่อก่อนร้องเพลงสตริงนะ
หรอ
แต่ว่าไปถูกใจผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านก็น่ารักมากให้โอกาสผมก็ชวนผมไปเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ค่ะ <laughs> แต่เหมาะอยู่นะนะ
ถ้าไปนะป่านี้นะไม่ได้มาอยู่ที่จสร้อยหรอกทุกคน ไม่ได้มาเจอเสมาที่จสร้อยหรอก
ฉะนั้นวันนี้นะคะใครที่อยากจะฟังคุณเสมาร้องเพลงเรามาแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะคะคือทุกคนจะต้องมีการรายงานเข้ามารายงานจราจรแล้วเดี๋ยวคุณเสมาจะปิดท้ายด้วยเพลงลูกทุ่ง
เอาละ
ปรบมือปรบมือปรบมือ <laughs> ดิฉันเอง
เขาบอกอะไรอ่ะนักร้องต้องบอกดีๆนะคะว่าร้องอะไรน่ากลัวค่ะอะไรอ่ะ
ร้องอะไรอ่ะ
ร้องอะไรน่ากลัวด้วยเหรอคุณชยานิดนะฮะ
ค่ะ ค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการจราจรกันหน่อยดีกว่านะคะตอนนี้เนี่ยเส้นทางก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เนี่ยโดนรอบอย่างสนามหลวงนะคะไม่ว่าจะเป็นวัดพระแก้วหรือว่าศาลหลักเมืองต่างๆนี้รถค่อนข้างติดเลยตอนนี้เหมือนจะเริ่มจะขยับได้ดีขึ้นหรือยังคะ
อ่ะ มา ครับ ครับ ใช่ตอนนี้สภาพการจราจรดีขึ้นแล้วนะครับ
เดี๋ยว ดิฉันขอเรียกปฏิอ้าวยังไม่ทันจะเรียกเลย
ครับ เอาไปแผนที่กลับไปก่อนแผนที่กลับไปก่อน
กลับไปก่อนกลับไปก่อน
คุณไม่รอสัญญาณจากคุณวรยาเขาเรียกคุณล่ะ
เอามันดื้อด้วยดื้อด้วย
อ่ะ เอากลับมาก่อนกลับมาก่อนเอาพี่เจี๊ยบอยากทำอะไรทำเอาอยากทำอะไรทำเอา อ่ะ
ปฏิภาณ ช้าเลย
งงเลยงงเลย คุณนี่ไปแกล้งน้องเขาเนี่ยน้องเขายิ่งหัวจิตหัวใจเขาไม่ค่อยแข็งแรงนะช่วงเนี้ย
คือเราอยากให้เขามีสติสมาธิตลอดเวลาอ่ะมาแล้วปฏิภาณมาเรียบร้อยคุณรายงานเลยดีกว่า
สติเขามีตลอดเวลาอยู่แล้วเขาขาดแต่สตางค์ปฏิภาณนะ
สตังค์ล่ะ ไม่ใช่เฉพาะปฏิภาณบ้าเสมานี่หนักเลย
ก็ใช่ไงก็อย่างที่บอกไงช่วงตรุษจีนนอกจากมีเชื้อจีนแล้วก็มีเชื้อจนด้วย
อะไรมาก่อนไม่รู้จีนสระอีหายเหรอ
ไม่รู้แก้ยังไงถึงหาย ดูไหมการจราจรเนี่ยคุณจะดูไหม
มาต่อ
ตอนนี้นะครับสภาพการจราจรบริเวณโดยรอบๆท้องสนามหลวงคือก่อนหน้านี้ชะลอตัวมากกว่านี้นะครับคุณวรยาเขาทำการบ้านมานะทุกคน
ค่ะ คุณรู้ได้ไงดิฉันทำการบ้านมา
เอาก็บางทีเขาอาจจะรายงานรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างพูดจารู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง แต่ว่าเรื่องเนี้ยเขาทำการบ้านมานะเพราะก่อนหน้านี้ติดนะ หนาแน่น
เหมือนชมยังไงก็ไม่รู้อ่ะช
ชมแต่ว่าล่าสุดตอนนี้ทั้งฝั่งราชดำเนินในแล้วก็ราชดำเนินกลางเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นนะแต่ว่าฝั่งราชดำเนินกลางก็ยังมีหนาแน่นอยู่จากคอกวัวที่จะมุ่งหน้าเข้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็ฝั่งกลับกันที่จะมุ่งหน้าเชิงทางขึ้นสะพานปิ่นเกล้าก็ยังมีปริมาณรถมากอยู่ส่วนทางฝั่งราชดำเนินในก็จะเห็นได้ว่ายังมีปริมาณรถสะสมอยู่ช่วงบริเวณจุดดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นต้องเปิด
มอ่ะ ค่ะ
YouTube ของเราดูถึงจะเห็นนะครับว่าผมกำลังวงกลมจุดที่ตอนนี้มีการจราจรติดขัดเพราะถ้าท่านฟังแต่เสียงอย่างเดียวท่านจะไม่ทราบนะ
อืม วงเป็นรูปหัวใจได้ไหม
ว่าจุดนี้ ได้สินี่ไงป๊าบป๊าบป๊าบที่เหลือก็ใช้จินตนาการกันเอาเองนะฮะ <laughs> ส่วนทางฝั่งราชดำเนินนอกก็จะมีสะสมอยู่บริเวณช่วงแยกจปรนะแล้วก็มีท้ายแถวสะสมอยู่บ้างแต่ว่าด้านบนสะพานพระราม8ตอนนี้นะครับยังเคลื่อนตัวได้ทั้งไปทั้งกลับรวมไปถึงวิสุทธิกษัตริย์นะครับจักรพรรดิพงศ์ก็ยังไม่มีปัญหาการจราจรนะยังใช้การได้อยู่แล้วก็ด้านบนสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับสำหรับท่านใดที่ดูอยู่ในขณะนี้ก็น่าจะทราบดีว่าสภาพการจราจรเป็นอย่างไรส่วนใครที่ไม่ได้ดูก็เปิดเข้ามาดูนะครับจะได้รู้ว่าการจราจรตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับคุณระพีมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ อือหือ
อุ๊ยเสมานักร้องลูกทุ่งเสียงทองมาแล้วรอฟังลูกคอเสมา
อือหือ
ดียามบ่าย 3 โมงวันจันทร์ครับบรยาเสมาบุญนาคจ่าฝูงลูกคอ88ชั้น แค่ชั้น 2ผมก็ขาสั่นแล้วครับพี่นี่88ชั้นเลยเหรอ
เยอะ ค่ะ
ยิ่งกลัวความสูงอยู่ด้วย
นี่เดี๋ยววันนี้วันจันทร์ที่12ใช่ไหม14กุมภาพันธ์เนี่ยคุณมีคิวหรือยัง
กุมภาแล้วมีใครมากุมใจหรือยังฮะคุณวรยาฮะ
ไม่มีค่ะ
ทำไมหน้าเจือนอย่างนั้นน่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
ทะเลาะกันเหรอเดี๋ยวเรื่องจราจรเอาไว้ก่อนนะเรื่องจราจรเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวขอรู้เรื่องคุณวรยาก่อนนะทุกคนใครที่จะรอฟังจราจรไปรอฟังทีเดียวเลยหลัง4
ไม่ใช่
โมงเดี๋ยวอัดให้จุกๆเลยนะกับศูนย์ข่าวจราจรแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตอยากรู้เรื่องคุณวรยาพอถามเรื่องความรักแล้วเขาทำหน้าเจือนๆ
จะบอกว่าไม่ได้มีต้องมีใครกุมใจเพราะหัวใจอยู่ที่เขาแล้ว
อยู่ที่ใคร
ไม่บอก
เอา กระจกแตกเลย
เขินเขิน
อยู่ที่ใครเดี๋ยวนะขอแป๊บนึงไอ้ว่าไง
นี่อยากรู้จริงๆเหรอเนี่ย
อยากรู้ดิ
อักษรย่อได้ไหม
ได้ พูดมาดิพี่พูดมาดิ
ไม่ต้อง
เอา
ไม่มี
เขินเอาไปไม่เป็นแล้วเอา
เขินเขิน พอเอามา
เอาข้ามเลยเหรอข้ามเลยเหรอ
ทำงานทำงาน ข้ามข้าม
เอานี่ก็ทำงานอยู่นะการอยากรู้เรื่องของคนอื่นนี่ก็เป็นหนึ่งในงานของเสมาที่เสมาต้องทำนะ
แล้วสังเกตเวลาที่เราพูดเรื่องพวกนี้ที่มันนอกเรื่องจราจรนี่เรตติ้งขึ้นตลอดเลยเรตติ้งขึ้นจริงๆ
เห็นไหม เขาก็อยากรู้เหมือนกันไม่มีใครเขาอยากรู้เรื่องจราจรตอนนี้หรอกเดี๋ยวเขาไปรอฟังเอาหลัง4 โมง
หลายคนเนี่ยสงสัยนะคะคนที่บ้านดิฉันก็สงสัยว่าทุกคนสงสัยไหมว่า
ที่บ้านอยู่กันกี่คนเหรอที่บ้านอยู่กันกี่ ฮะ
<laughs> อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเหรอ
ค่ะอยู่คนเดียว
อ๋อแล้วพูดถึงใครที่บ้านนี่คือใคร
<laughs> แมวแมว
แมวพี่เลี้ยงแมวด้วยเหรอ
ใช
เพราะผม่ไม่เคยรู้นะพี่เลี้ยงแมวด้วยเหรอแมวชื่ออะไรพี่
ทำไมชอบแกล้ง
เอา dead air เลย dead air เลยดูดิดูดิ
คนชอบแกล้งแล้วเขาชอบด้วยนะเวลาคุณแกล้งดิฉันเนี่ยเขาชอบมากเลยนะ
ชอบทีมีแต่คนชอบผมก็ชอบไม่งั้นผมไม่แกล้งหรอก
อ่ะมา
คุณแล้วพี่บอกว่า <laughs> จัดหนักเลยละสิ เอาซะเขินม้วนขนาดนี้อะไรอ่ะลูกคอไม่มีมีแต่เจ็บคอเพราะไอค่ะ I love you โอ้โหคุณกระปุกแดงก็เชิญชวนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับคุณกระปุกแดงบอกว่าเชิญทุกท่านเลยนะฮะผู้ชมเข้ามาชมใน
โอ้โห
YouTube กันใช่ครับผมเพราะว่ายากนะที่จะหารายการที่แบบเป็นกันเองแล้วก็บ้าๆบอๆอย่างเงี้ยมันยากมากเลยนะทุกคนจริงๆ
ค่ะค่ะ จราจรเนี่ยมีสัก10%ได้นะ
ไม่ถึงอ่ะผมว่าปัจจุบันไม่ถึงแล้ว นะหายากมากรายการแบบนี้จริงๆในจสร้อยคุณคิดดูดิเขามีแต่รายการที่มีสาระมีประโยชน์เพื่อสังคมด้วยใจอะไรรายการติ้งต้องติ้งต้องนานๆจะหลุดมาสักทีนึงคุณจะไม่ช่วยกันอุปถัมภ์กันหน่อยเหรอฮะคุณจะปล่อยให้รายการนี้มันเป็นเหมือน
เออ เออ เดี๋ยวดิฉันถามคุณหน่อยได้ไหมคุณน่ะไม่ได้วันละ60เนี่ยคุณเก็บเงินซื้อดอกไม้ให้ภรรยาได้ไหม
ฮะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วคุณวนมาเรื่อง60 60อีกแล้วเดี๋ยวเขาก็มีเอฟเฟกต์กันหรอก
เออดิฉันบอกคนที่บ้านแล้วบอกว่าวัน
ไม่มี ใครอะแมวเหรอ
แมวบอกแมวที่บ้านแล้ว
บอกว่า
ว่าวันที่14กุมภาเนี่ยดิฉันจัดรายการคุณวันพุธเนี่ยไม่ต้องส่งของมาที่ออฟฟิศนะ <laughs> เพราะว่าดิฉันไม่อยากเป็น <laughs> ไม่เอานะไม่ต้องส่งมานะไม่ต้องส่งมาที่ออฟฟิศนะ
ส่งมานะครับส่งมาผมรอรับอยู่นะเดี๋ยวผมจะให้ออกอากาศเลยเอาสิถ้าเกิดคุณกล้าส่งมาให้คุณวรยาพี่ผมเดี๋ยวผมจะส่งมอบให้ออกอากาศเลยให้เห็นเลย
ปีที่แล้วคุณไม่รู้ไงดิฉันแอบซ่อนเอาไว้ส่งมาที่ออฟฟิศเหมือนกัน
จริงเหรอเฮ้ยปกติผมไม่พลาดนะเรื่องของคนอื่นนี่ผมชอบมากเลยนะ
ก็พอส่งมาปุ๊บดิฉันเอาเก็บเข้ารถทันทีเลยดิฉันไม่เอาขึ้นมาเลย
เอ้ยแล้วก่อนหน้านี้มีใครเอาอะไรมาให้อ่ะที่เป็นลังๆกล่องใหญ่ๆที่คุณยังมาฝากไว้ห้องผมอ่ะอุ้ย พูดได้ปะเนี่ย พูดได้ปะเนี่ย
ได้คนเดียวกันคนเดียวกัน
ตัดออกได้ไหมปฏิภาณเดี๋ยวคุณไปตัดพวกนี้ออกได้ไหม
<laughs> คนเดียวกันคนเดียวกัน
เดี๋ยวเขาจะทะเลาะกันไหมหรือยังไง
คนเดียวกันคนเดียวกัน
อ๋อพูดได้ใช่ไหมที่เป็นกล่องใหญ่ๆอะนะที่ส่งมาแล้วมาฝากไว้เสมาน้องรักพี่ไม่มีที่เก็บเลยอ่ะมันเก็บไม่ไหวมันหนักมากเลยพี่ขอฝากไว้ที่ห้องเรามาวางโป๊ะไว้ในห้องผมเนี่ย
ใช่ใช่ คนเดียวคนเดียว นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
คนเดียวกันคนเดียวกันคุณอย่าพูดอย่างนี้สิ
อ๋อเรา เอาทำไมอ่ะ
หาเรื่อง หาเรื่องจริงๆเลยแม้หลายท่านชอบมากนะคุณชยานิดนี่แบบว่าชอบจริงจัง
สวัสดีพี่วันบางรักด้วยนะครับบอกว่าคุณวรยาหัวใจฟูเลย
หัวก็ฟูด้วยตอนนี้
อ๋อเหรอ ดูการจราจรกันต่อไหมหรือว่าอยากรู้เรื่องคุณวรยาเอาไหมอ่ะคอมเมนต์เข้ามาได้นะถ้าเกิดว่าเราไม่สนใจจราจรเราก็ไม่ต้องรายงานจราจร
แต่ว่าดิฉันเห็นเรตติ้งมันขึ้นมาเยอะมากเลยอะ
ได้ คุณเป็นอะไร
ให้ดู
นี่มันรายการจราจรพี่เจี๊ยบคงคอนเซปต์หน่อยดี
เอา เหรอเอาแล้วใครเป็นคนพามาเนี่ยเป็นคนพามา
พี่เจี๊ยบ หลุดไปไกลแล้วนะสรุปตัดได้ใช่ไหมเมื่อสักครู่จะได้บอกน้องว่าก็ตัดช่วงรายการเต็มๆไม่ต้องไปเอาอะไรออก
คุณชยานิดบอกไม่มีการเรื่องจราจรเลย <laughs> เอาไปดู กรุงธนบุรีกันหน่อยดีกว่านะเป็นไงบ้างสาทรแถวๆนั้น
ก็กรุงธนบุรีก็มีของมาส่ง
ค่ะ
ไม่ใช่กรุงธนบุรีก็ขึ้นสะพานตากสินก็ยังติดอยู่นะครับกรุงธนบุรีขึ้นสะพานตากสินต่อเนื่องมาแยกสุรศักดิ์ยังติดอยู่แล้วก็มีท้ายแถวเนี่ยสะสมนะอยู่ก่อนถึงเชิงทางขึ้นสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินฝั่งขาเข้ารถเยอะนะครับแล้วก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าท้ายแถวมีสลับหยุดเป็นบางช่วงส่วนฝั่งกลับกันนะครับยังคล่องตัวนะฝั่งที่จะมุ่งหน้าลงสะพานตากสินไปทางฝั่งของแยกตากสินต่อเนื่องมาโพนิมิตมาทางด้านของรัชดาท่าพระเนี่ยฝั่งนี้ยังไม่มีปัญหาการจราจรเจริญนครแยกคลองสานเริ่มชะลอตัวนะครับแล้วก็รวมไปถึงทางฝั่งลาดย่าทางฝั่งสมเด็จเจ้าพระยาที่จะมุ่งหน้ามาแยกคลองสานก็ยังมีปริมาณรถเยอะอยู่นะครับส่วนด้านบนสะพานพระปกเกล้ามุ่งหน้าประชาธิปกมาบริเวณแนวก่อสร้างก่อนถึงแยกบ้านแขกยังชะลอตัวนะครับสำหรับจุดนี้แล้วก็มีท้ายแถวสะสมอยู่ก่อนถึงกลางสะพานส่วนฝั่งกลับกันยังเคลื่อนตัวได้นะไม่ค่อยมีปัญหาการจราจรสักเท่าไหร่สาทรเหนือใช้ได้นะครับถ้าผ่านพ้นช่วงเชิงทางลงสะพานตากสินผ่านพ้นแยกสุรศักดิ์มาด้านของสาทรเหนือเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้ตลอดเส้นทางส่วนฝั่งสาทรใต้ก็จะมีหนาแน่นบริเวณหน้าเซนหลุยชะลอตัวแยกสุรศักดิ์ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปขึ้นสะพานตากสินก็ใช้การได้แล้วครับ
ค่ะ
น่ะเห็นไหมไม่มีใครฟังบอกแล้วเรื่องจราจรอ่ะ
ไม่
ไม่มีใครฟังเหมือนผมพูดกับลมกับฟ้าไม่มีใครเขาฟังกันหรอกเรื่องจราจรเขาจะฟังเรื่องคุณวรยานี่ไง
เออ คุณ
คุณเสมาปรับอารมณ์เร็วมากค่ะมืออาชีพมากทางนี้
ไบโพล่าค่ะไบโพล่า
เขาบอกว่าทางนี้ยังขำไม่หยุดเลยค่ะ
แล้วคุณชยานิชอบมากจริงๆนะบอกว่าวันนี้ไม่มีเรื่องจราจรไม่ต้องตัดคลิปอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ
ดีฮะน้องก็จะได้ทำงานเบาๆนะสบายๆปฏิภาณนี่ยิ้มเลยอ่ะ
เออ แล้วที่สำคัญ เรตติ้งนี่มันขึ้นมาเฉยเลยนะไม่มีจราจรเลยนะเป็นเรตติ้งแบบ
สบายมาก ใช่ก็ บอกแล้วว่า HEY TRAFFIC มันเป็นชื่อรายการบังหน้า
เอาเป็นเรื่องความรักของวรยาอีก
เฮ้ยจิบปาถะอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งรายการไหม เอาเป็นเรื่องความรักของวรยาอุ๊ย ใช่
อุ๊ยอะไร
อุ้ยไม่มีอะไรเอาไปกาญจนาภิเษกก่อนแล้วกันนะ
พี่อุ๊ยอะไรพี่เจ๊พี่อุ๊ยอะไร มีสายเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อมีสายอ่ะ
คุณสมคิดคุณ
เดี๋ยวไปขั้นเวลาสักครู่หนึ่งกับคุณสมคิดนะ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่สมคิด
คุณสมคิดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวรยาคุณเสมาครับผม
สวัสดีครับแหมพี่สมคิดนี่มาได้ทันเวลาพอดีเลยนะ
สวัสดีค่ะ มาช่วย
กำลังจะเข้าช่วงไคลแม็กซ์พอดีเลยอ่ะจะแบบ
ชีวิต ช่วยชีวิต
ช่วงพีคพอดีเลย
กำลังนั่งถามคุณอยู่เหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงครับ
เอาจริงๆนี่คือมาฟังวรยากับเสมานี่คุยเรื่องอื่นที่ไม่ใช่จราจรใช่ไหมเนี่ย
ฟังทั้งสองเรื่องเลยครับ
โอเคพี่สมคิดอยู่กาญจนาช่วงไหนครับพี่
ค่ะ
ต่างระดับบรมราชชนนีมุ่งหน้าบางบัวทองครับผม
ค่ะ
โอ้ยชะลอตัวนะ หนาแน่นปะ
ใช่ครับรถมากครับผมแต่ก็ยังพอเคลื่อนตัวกันไปได้อยู่ครับผม
ค่ะ
ครับแล้ว
ไม่ถึงกับติดขัดนะครับ
ค่ะ
แล้วฝั่งกลับกันเป็นยังไงบ้างครับพี่สมคิด
กับกันก็รถมากเหมือนกันครับผมแต่ยังใช้การได้เหมือนกันครับ
ครับอันนี้จะมุ่งหน้าไปถึงไหนครับเนี่ย
ค่ะ
ออกสุพรรณแล้วครับ
ไปสุพรรณ
อ๋อถ้าผ่านพ้นช่วงต่างระดับบางใหญ่ผ่านพ้นจันทองเอี่ยมมาก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับก็ใช้ได้แล้วด้านหน้าครับผม
ครับผมน่าจะติดตรงแนวก่อสร้างที่ทำสะพานนะครับ
ใช่ใช่ต่างระดับบางใหญ่อะไรตรงนู้นนะครับผม
ค่ะ
ครับคุณเสมาก็ไปแซวคุณวรยาคุณวรยาเขามีน้องพอตเตอร์อยู่แล้ว
ครับ
อ้าวเห็นเวลา
แสดงว่าเขามีโลกหลายใบนะพี่สมคิด
เด็กเด็กเลยทีเดียวน้องพอตเตอร์อย่าลืมเอาดอกกุหลาบมาให้ด้วยนะวาเลนไทน์อ่ะ
เขามีโลกหลายใบนะ
อ๋อครับผม
รู้นะเคลียร์กันเองนะเคลียร์กันเองนะ
เนี่ยคุณไปพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณสมคิดเนี่ยไปฟ้องน้องพอตเตอร์นะ
เขามีโลกหลายใบนะคุณวรยาฝากบอกน้องพอตเตอร์ด้วยนะคิดดีๆนะ
ขอบคุณมากคุณสมคิดค่ะ
ครับครับสวัสดี
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ตกลงเมื่อกี้คุณอุ้ยอะไรอ่ะผมยังไม่ลืมนะ พี่เจี๊ยบรีบตอบสิพี่รู้ไหมเนี่ย
ก็นี่คุณก็อ่านสิคุณก็อ่านสิเวลานี้คุณไม่อ่านเนาะ
พี่ก็รู้ว่ารายการเรามีแค่กี่นาทีเนี่ยพี่ก็ดึงเชิงไม่ยอมตอบเนี่ยดูสิอะไรอ่ะ
สวัสดีหลายท่านเลยนะ
อ๋อคุณระพีเหรอสงสัยเขินคุณระพีแน่เลยฟังเรื่องแมวคุณวรยาดีกว่า <laughs> อยากรู้เรื่องแมวของวรยามากๆเอาสิ
เนี่ย อืม
คุณลูกเจ้าพ่อเฮงเจียบอกว่าวันนี้เหมือนดูคู่จิ้นทะเลาะกันยังไงไม่รู้สิไม่ใช่คู่จิ้นนะคุณลูกเจ้าพ่อเฮงเจียพี่ลูกเจ้าพ่อเฮงเจียไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เราเป็นคู่เวรกรรมกันเราไม่ใช่คู่จิ้น
อ่ะ หลายท่านมาแซวดิฉันเดี๋ยวถามจริงๆแล้วดิฉันหน้าแดงจริงเหรอดิฉันร้อนขนาดนี้เลยเหรอ
นะ จริง จริงจริงจริงหน้าแดงคือมันไม่ใช่แดงแบบแต่งหน้าพี่คือแดงธรรมชาติอะแดงเพราะเลือดฝาดแดงเหมือนคนเขินอะไรอย่างเงี้ย
หรอ ไม่เขินเลย
ไม่เขินเลยแต่ยิ้มไม่หุบเลยนะ
อ่า
สวัสดีคุณพี่ชายที่พลัดพรากจากเสมาเป็นระยะเวลาหลายปีนะครับคุณดร.กสิดิตนะฮะ สวัสดีค่ะวรยา
ค่ะ
เสมาแมวชื่ออะไรคะวรยา คืออยากให้ผมถามเขาเลยครับใช่ไหมครับดร.ผมเข้าใจไหม
ใช่ แมวชื่ออาติตี
อาติตี
อืม
ทำไมต้องมีสองแบบสองพยางค์เป็นคำเดียวกันเหมือนแมวออ่างออ่างชื่ออะไรนะภูผู้เหรอ ทำไมเนี่ยนี่ก็ตีตีนั่นก็ภูผู้
ติตีตาตีอะค่ะตาตี
ตาตี
ก็เลยชื่อติตี
ใครหมายถึงแมวตาตี
ด็อกเตอร์อะค่ะ
แล้วคุณไปรู้ได้ไงดร.ตาตีเขาใส่แว่นอยู่นะ รูปเนี่ยในรูปเขาใส่แว่นอยู่คุณไปรู้ได้ไง
อุ้ย เหรอดิฉั นคิดเองฉันคิดเองอ่ะ ท่านอื่นดีกว่า พี่วานสวัสดีพี่วานบางรักด้วยนะคะ
อะไร ไปไหนเนี่ยไปพี่วันแล้ว โอ้ไปพี่วันละสวัสดีครับพี่วานพี่วันบอกว้าวว้าวแก้มแดงๆมาแล้วนะ
นะแต่งหน้าสวยใช่ไหมแก้มแดง
คุณชยานิตบอกว่าคุณวรยามีโรคหลายใบทางนี้มีหลายโรคค่ะแล้วก็ขำมาด้วยนะฮะ
ตลกอ่ะ
งั้นเป็นคู่จิ้นดีเจออ่างแล้วกันนะโอ้โหคุณลูกเจ้าพ่อเฮงเจียอันนี้หนักเลยนะฮะ
คู่มวยมวยเอกด้วยนะ
โอ้โห น่าจะเป็นคู่มวยหยุดโลกเลยแหละครับ
มวยเอกด้วย
เรียกว่าเป็นคู่ทะเลาะวิวาทกันน่าจะเหมาะกว่านะครับผม
ดิฉันเหมือนคนไม่สบายเหรอเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า
ไม่รู้ก็
เป็นโรคหัวใจทำไมแก้มแดงอ่ะ
คุณติตีเอ้ยไม่ใช่ คุณด็อกเตอร์ขออภัยครับคุณด็อกเตอร์เขาบอกว่าวรยาไม่สบายเปล่าคะแก้มแดงเฉียว
ก็บอกแล้วเป็นโรคหัวใจแต่ทำไมแก้มแดงก็ไม่รู้
โรคหัวใจอะไร
ไปหาหัวใจตามหาหัวใจ
โอ้ยหัวใจกำเริบเลอเลอเลอเลิฟเลิฟเลิฟดูสิมันกำเริบเลอ
พอละพอละพอละไม่เสียไม่เสีย
พอแล้วเหรอเรตติ้งกำลังดีเลยเนี่ยจะจบรายการละเรตติ้งกำลังดีเลย
จริงๆ แต่ขึ้นจริงๆขึ้นอีกต่อไปเดี๋ยวต่อไปเราจะรายงานจราจรตอนท้ายสุดเท่านั้นนะ
แหมเสียเวลา ไม่ต่อไปเราไม่รายงานจราจรเลยเรามาคุยเรื่องวรยาดีกว่าผมเข้าคู่กับดีเจคนไหนให้ผมคุยเรื่องเขาดีกว่าเอาไหม
หรอ หรอเรื่องดิฉันทำไมต้องเป็นเรื่องนี้ด้วยล่ะเป็นเรื่องอื่นได้ไหมล่ะ
ชอบไหม ก็คุณไม่มีเรื่องอื่นให้พูดถึงไงคุณมีแต่เรื่องอย่างเงี้ยให้พูดถึงให้ผมพูดเรื่องอะไร
เดี๋ยววันพุธที่ฉันลาดีกว่าเพราะว่า14 กุมภาพันธ์ดิฉันน่าจะโดนอะไรหนักแน่นอนจะโดน
ถ้าคุณลาผมก็ลาด้วยเอาสิ
เอาจริงเหรอ
เอาสิแล้วเขาไม่ให้ลาป่วยนะไม่ให้ลากิจด้วยนะ
หรอ
ลาได้อย่างเดียวคือ
ลาตาย
ลาออกเลย อ่ะช่วงนี้ทิ้งท้ายนะไม่มี
ค่ะ
ใครสอบถามการจราจรมาเลยนะมีแต่เนี่ยคุยเรื่องอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลย
แล้วเรตติ้งก็ขึ้นไปเรื่อยยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะเดี๋ยวขอทักทายหลายท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะหลายๆท่านก็ทักทายกันมาน่ารักมากๆเลยนะคุณชยานิดบอกว่าตอนต่อไปวันวาเลนไทน์
ใช่ครับตอนต่อไปและตรงกันพอดีเลยนะเหมือนกับใครเขาเขียนบทเอาไว้เลยนะ
<laughs> นั่นแหละ นั่นน่ะสิดิฉันก็รู้สึกเนาะ วันพุธเนี่ยปกติเราจะมีเรื่องร้องเรียนดิฉันมีเรื่องร้องเรียนบ้างได้ไหม
เสียงหายเลยเสียงหายเลยดูดิดูดิดูดิเสียงหายเลย
เสียงหายเลยอ่ะ ตื่นเต้น
ร้องเรียนอะไรคุณจะร้องเรียนอะไร
ร้องเรียนแฟนหาย
แฟนคุณมีแฟนแล้วเหรอ
ก็แฟนหายไงหายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> พอละพอละ
อะไรพี่เจี๊ยบ
<laughs> เดี๋ยว <laughs> แค่นี้แล้วกันนะ
อ้าวจบแล้วเหรอจะให้ผมจบรายการเลยไหมจะให้ผมปิดรายการเลยไหมหรือยังไง
เบื่อ จบ แต่เรตติ้งดีจังเลยคุณจัดถึงช่วง 4 โมงเย็นเลยได้ไหม
พอแล้วมั้งพี่ <laughs> เมื่อกี้เข้าไปในห้องประชุมเมื่อคุยเรื่องรายการใหม่กันอยู่เนี่ยจะให้ผมมีรายการใหม่อีกเหรอ
จริงเหรอ รายการเกี่ยวกับอะไรไหนเกริ่นหน่อยสิ
หางานกันเก่งเหลือเกินนะพวกเธอเนี่ย
เกริ่นหน่อยดีกว่าเกริ่นหน่อย
โดยเฉพาะพี่ผมเนี่ยคุณวรยาเนี่ยหางานให้น้องเก่งจังทีเงินนะไม่หาให้น้องมั้งหรอกหาแต่งานให้น้องทั้งนั้นเลยเนี่ย
<laughs> นี่คุณระพีนี่ก็แซวเก่งจังเลยนะคุณระพี ลูกเจ้าพ่อเฮงเจียบอกว่าอะไรเนี่ยประมาณคู่ ยอดฟอร์แมนชกกับไมค์ไทสัน
คู่มวยคู่มวยคู่มวยไงคู่หยุดโลกอะไรอย่างนี้ไง
อ๋อก็คือกัดหูนะจริงๆไมค์ไทสันนี่เขาใช้วิธีการกัดหูกันไม่ใช่หรอ
นี่มันรายการ HEY TRAFFIC นี่คุณไปมวยแล้วนี่มันไม่ใช่รายการมวยคุณวรยา
เอาล่ะเดี๋ยวส่งคุณเสมาไปพักผ่อนกันนะคะเดี๋ยวลองดูนะเวลาหลังจากนี้ไปช่วงเวลา
อ้าวหมดเวลาแล้ว ครับผมขอบคุณมากครับผม
16 นาฬิกาเนี่ยเรตติ้งตกลงมาเลยเพราะว่าเป็นเรื่องของการจราจรล้วนๆ <laughs> คุณสังเกตได้ตอนนี้เนี่ยขึ้นเยอะมากนะแต่เดี๋ยวประมาณ 16 นาฬิกานี่คือแบบว่า
อุ้ยคุณรายการเราต้องมีส่วนช่วยต้องขออภัยคุณพิสิทธิ์เป็นอย่างสูงเลยนะครับเขาบอกว่าไม่ไหวขับรถเข้าช่องผิดเลย <laughs> มัวแต่ขำอยู่ โอ้ขออภัยฮะขออภัยจริงๆนะฮะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเทปนี้อาจจะแบบว่ามีการตัดออกไปนะคะเพราะว่าเหมือนสัญญาณจะไม่ค่อยดีเดี๋ยวจะบอก
ไม่ เดี๋ยววันหลังเราจะขึ้นเป็นตัวไตเติ้ลข้างล่างนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะต้องมีสติในการรับฟังและรับชมทุกครั้งด้วยนะ
โปรดใช้วิจารณญาณ ค่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับหมดเวลาแล้วนะฮะเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะคุณเสมา
HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา